สวัสดีค่ะ หน่อย Thanchanok นะคะ วันนี้หน่อยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องทำอย่างไรให้ สุขภาพดี อายุยืน แล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะคะ โลกสมัยนี้เราส่วนมากคนจะไม่ค่อยแก่ง่าย รู้จัก หาอะไรมาทำให้ตัวเอง สุขภาพดี แล้วก็มีอาหารเสริมอะไรมากมายนะคะ เช่นคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ย เราจะมาดูกันมีอะไรบ้าง สี่ ข้อนะคะ ที่จะมาพูดให้ฟัง ข้อหนึ่งก็คือ เราอย่าทานอาหารให้อิ่มทุกวันทุกมื้อ เราควรจะทานอาหาร ให้ให้ประมาณสอง สองมื้อ สองมื้อต่อวัน ถ้าไม่ป่วยเป็น โรคเบาหวานไม่ป่วยมีโรคประจำตัว ก็ทานแค่สองมื้อก็พอ แล้วอย่าทานอย่าทานเยอะ ทาน สมมติว่าตอนเช้าเราทานข้าวแล้วใช่ไหม ตอน ข้าวเที่ยงเราก็จะให้มันหิวหิวหน่อย หิวโหยหน่อย หิวหิวโหย ให้อย่าให้รู้สึก หิวนิดหน่อยก็ทานแล้วให้หิวโหย หิวโหย หิวมากๆ เราค่อยทาน เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเคยวิจัยมาแล้วว่า ทำให้ร่างกายหิวบ่อยๆ ร่างกายจะ ดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูอายุยืนแข็งแรง เขาวิจัยมาแล้วนะคะ ข้อสองคือ น้ำควรดื่มดื่มน้ำให้ แปดแก้วอย่างต่ำนะคะต่อวัน แล้วเราก็จะสุขภาพดีน้ำคือยาวิเศษสำหรับมนุษย์ มนุษย์ โลกเราสร้างน้ำให้น้ำมาเพื่อบำบัดโรค เพื่อเพื่อเพื่อให้มนุษย์ ไม่ป่วย ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่เราไม่รู้ เราเพิ่งมาตื่นตัวช่วง เเดี๋ยวนี้นะคะ ที่ว่าดื่มน้ำแล้วรักษาโรคได้เยอะมาก เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอแต่ละวันนะคะ ข้อสามคือน้ำตาล น้ำตาลอย่าเอาเข้าร่างกาย น้ำตาลคือยาพิษ ยาพิษแท้ๆเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร คืออร่อยอย่างเดียว แต่ไม่มีประโยชน์อะไร เราไม่ควรเอาน้ำตาลเข้าร่างกาย ถ้าเอาน้ำตาลเข้าร่างกาย ร่างกายก็จะแก่ง่าย แล้วก็มีโรคภัยเยอะแยะ ดูแก่ดู เออ คือ คือตัวร้ายเลยล่ะ ตัวร้ายที่ทำร้ายเรา เป็นศัตรูกับความสวยความแก่และอายุยืน คือน้ำตาล และน้ำตาลจะมาในรูปแบบแป้ง แป้งคือข้าว คือเอ่อแป้งขนมอะไรต่างๆ ก็จะกลายเป็นน้ำตาลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงห้ามเอาเข้าร่างกาย เอาเข้านิดหน่อยก็พอ ข้อสี่ก็คือทำอารมณ์ให้สดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา อย่าเครียด อย่ามองโลกในแง่ร้าย อย่าไปอยู่ในกลุ่มที่เออชอบเอาเรื่องร้ายๆมาให้ฟังอย่างนี้ เราก็จะดี